ไม่อยากเป็นมะเร็งปอด ทั้งๆที่ไม่สูบบุหรี่อาจจะอันตรายชีวิตห้ามทำสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดเลยหมอโอ๊คไลฟ์สวัสดี ถ้าไม่อยากเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งปอด ทั้งๆที่เราไม่สูบบุหรี่ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องรู้เลย คือปัจจัยเสี่ยงอันแรกสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นการสูบแล้วก็มีควัน อันนี้คือเสี่ยงมะเร็งแน่นอนแต่คุณหมอกฤษไทยท่านก็ไม่ได้สูบออกกำลังกายก็เยอะ ดังนั้นมันมีปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นอีก อันที่ 2 คือการได้ดมควันบุหรี่คนอื่นที่เป่าออกมา อันนี้คืออันตรายกว่าสูบเอง เพราะว่าเวลาคนสูบบุหรี่เขายังมีตัวกรองถูกไหมครับ แต่ตอนเขาเป่าออกมาแล้วเราไปดมไปสูดหายใจเข้ามา มันไม่มีตัวกรองให้เราแล้วนะครับ เราก็จะรับไปเต็มๆเลย อันที่3เนี่ยคือควันธูปควันเทียนหรือควันอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นควันของรถเมล์ควันของโรงงาน ควันของทอด ควันของปิ้งย่าง ยิ่งถ้าไอ้ควันที่มันระเหยขึ้นมานะครับ แล้วมันมาโดนเนื้อที่เราปิ้งอยู่ แล้วเราก็กินเข้าไป อันนี้คือสารก่อมะเร็ง1 ล้านเปอร์เซ็นต์ อันที่ 4 คือพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์ของเราด้วย ใครมีครอบครัวเป็นมะเร็งนะครับ คุณก็จะมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้น ซึ่งอันนี้นะครับ ใครที่อยากจะตรวจเรื่องของประวัติมะเร็ง หรือความเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะครับ ก็พิมพ์ว่านัดตรวจ ปัจจัยเสี่ยงที่ 5 คือคนที่มีโรคปอดเรื้อรังอยู่แล้วนะครับ ก็จะเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดมากกว่าคนอื่น อย่างเช่นวัณโรคถุงลมโป่งพอง อย่างเช่นถุงลมอุดกั้นเรื้อรังนะครับ รวมกับมีผังผืดในปอด หรือคุณเคยมีประวัติเป็นมะเร็งปอดเก่าหายแล้ว อันนี้ก็คือเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมากขึ้นได้ด้วยนะครับนี่อันนี้ 6 อันนี้ใหม่ล่าสุดเลย เมื่อมีการวิจัยการศึกษาเมื่อปี 2022 นี่เองนะพบว่านอกจากควันบุหรี่แล้ว มันมียีนตัวใหม่ที่เพิ่งค้นพบ พบมากเลยในประชากร 50-50 มีการกลายพันธุ์ของยีน EGFR แล้วก็ KRAS จากงานวิจัยนี้เขาบอกว่าผู้ที่เข้าร่วมงานวิจัยเนี่ยครึ่งต่อครึ่งคือมีการกลายพันธุ์ของตรงนี้ แล้วถ้าเกิดเรามีการกลายพันธุ์ของไอ้ตัว EGFR และ KRAS เนี่ยเวลาเราสูดดม PM 2.5 PM 2.5 จะยิ่งเพิ่มโอกาสเสี่ยงให้เราเป็นมะเร็งปอดแบบไม่ต้องสูบบุหรี่ แล้วเขาก็เลยสันนิษฐานว่าคุณหมอกฤษไทยอยู่เชียงใหม่นะค่า PM 2.5 มันแดงปีเลยเนี่ยมันเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้คุณหมอเป็นมะเร็งปอดการดำเนินของโรคเนี่ยเร็วมากภายใน 2-3 ปีจากปอดสวยๆ มันลุกล้ำไปอีกข้างนึงมันลุกล้ำไปสมองมันลุกล้ำไปปอดมาจาก PM 2.5 หรือเปล่า ผมก็บอกไม่ได้หรอกนะว่ามันเป็น PM 2.5 หรือเปล่า แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับว่ามันจะเป็น PM 2.5 ไม่ได้บอกว่ามันใช่เพราะเราก็ไม่รู้ครับก็คือปัจจัยเสี่ยงที่ 7 คือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ห่างๆนะครับแต่มันส่งผลกันแน่นอนเพราะภูมิคุ้มกันคุณจะรวนหมดเลย แล้วการที่เราไม่ได้นอนเราก็จะป่วยง่าย เม็ดเลือดขาวก็ทำงานน้อยลง เม็ดเลือดขาวเป็นตัวที่จะไปต่อสู้กับเชื้อมะเร็ง โดยเฉพาะเจ้าเซลล์ที่มีชื่อว่า natural killer cell ซึ่งเจ้าเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ไปสู้กับเชื้อไวรัสเชื้อมะเร็งทั้งโควิดด้วย ปัจจัยเสี่ยงมี 6 อย่างนะครับ อันที่ 1 คือสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่เว้นนะครับ บางคนบอกสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะครับ 50-50 คือคุณได้รับสารก่อมะเร็ง 2 คือธูปเทียนควันนะครับ 3 คือเรื่องของอุตสาหกรรมในเรื่องของเยื่อหิน asbestos arsenic อุตสาหกรรมใยแก้ว เยื่อแก้วทั้งหลาย 4 นะครับคือเรื่องของบุหรี่มือ2นะครับ 5 คือเรื่องของประวัติโรคปอดเรื้อรัง 6 ก็คือการกลายพันธุ์ของ EGFR และ KRAS แล้วการรับ PM 2.5 เข้ามาเยอะๆ สัญญาณเตือนโรคมะเร็งปอดมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกคือเรามีอาการไอ 1 เดือนหรือมากกว่านั้น ทั้งที่กินยาก็แล้ว หาสาเหตุก็ไม่เจอ แต่มันก็มากกว่า 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน จนมันเรื้อรัง อันนี้เป็น 1 สัญญาณแล้ว อันที่ 2 คือเพื่อนๆน้ำหนักลดแบบรวดเร็ว 3 เดือนมากกว่า 5% หรือ 6 เดือนมากกว่า 10%คำนวณยังไงพิมพ์น้ำหนักตัวลงมา ให้คูณน้ำหนักตัวนั้นด้วยจุด9ถ้าเพื่อนๆน้ำหนักลดมากกว่า 10%หรือว่าเหลือแค่จุด9ของน้ำหนักแรกเริ่มเนี่ยอันนี้คือเราต้องจงใจไม่ลดน้ำหนัก ไม่ใช่เพื่อนๆที่เรียนกับหมอโอ๊คบางคนตั้งใจลดแล้วทำได้แบบนั้นไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งใจจะลดแล้วมันดันลดเนี่ยอันเนี้ยคุณต้องรีบไปตรวจแล้วแล้วคุณต้องดูตัวเองว่าเฮ้ยฉันเบื่ออาหารด้วยไหมนะครับอันที่3เนาะคือเบื่ออาหารแบบคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารของชอบที่ชอบกินก็ไม่กินนะครับของที่เราชอบก็ไม่กินไม่อยากกิน อันที่4ครับคือมีต่อมน้ำเหลืองโตตรงก้อนคางหลังหูนะครับไหปลาร้านะฮะจักระแล้นะครับขาหนีบก้อนต่อมน้ำเหลืองโต แต่กดไม่เจ็บอันเนี้ยมะเร็งระยะที่ 3 แล้วคือมันแพร่ไปต่อมน้ำเหลือง ถ้าเริ่มมีก้อนอะไรแปลกๆ ก็รีบไปพบคุณหมอว่ามาจากการติดเชื้อ หรือว่ามันมาจากอะไร คุณหมอเขาอาจจะต้องดูดตัวก้อนเนี้ยไปตรวจ อันที่ 5 คือตอนกลางคืนเนี่ยเหงื่อออกนะเหงื่อออกแบบมีไข้เหงื่อออก อันที่ 6 คือเรื่องของตานะครับ drooping eyelid ภาษาหมอนะครับ7คือเสียงแหบ อันที่ 8 คือไอเป็นเลือด ไอเป็นเลือดก็เป็นสัญญาณเตือนของมะเร็งได้เหมือนกันนะครับ อันที่ 9 หอบเหนื่อยแล้วแบบเหนื่อยกว่าเดิม ปวดท้องโดยเฉพาะด้านขวาครับ ด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับมะเร็งตับละมีคันตัวตัวเหลืองตาเหลือง ซึ่งคนไทยเราเองก็เป็นมะเร็งตับกันเยอะ อันที่ 10 แน่นหน้าอก แต่จริงๆแน่นหน้าอกเนี่ยเป็นหัวใจวายก็ได้นะครับหัวใจขาดเลือดก็เป็นได้นะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับของโรคมะเร็งคร่าวๆเนาะ จริงๆมันอาจจะมีอย่างอื่นอีก เพื่อนๆช่วยพิมพ์น้ำหนักลงมาบอกโมกหน่อยนะครับว่าคุณน้ำหนักกันเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดใครที่น้ำหนักเกิน รู้ตัวว่าอ้วนมีพุง ผมจะเชี่ยวชาญเรื่องการลดพุงลดไขมัน เพื่อนๆขอดูสูตรอาหารเหรียญทองเหรียญเงินและอาหารสีแดงที่จะช่วยคุณลดพุงแบบง่ายๆ ไม่เสียตังค์เลยสักบาทหนึ่งพิมพ์ว่าลดไขมัน ทีนี้ใครบ้างล่ะที่ควรคัดกรองมะเร็งปอด ข้อที่ 1 คุณเคยสูบบุหรี่นะครับ 20 pack year 20 pack year คือเพื่อนๆสูบบุหรี่ 1 แพ็คต่อวันเป็นเวลา 20 ปี อันเนี้ยคุณต้องไปตรวจคัดกรองมะเร็งปอดด้วย low dose CT scan หมอไม่ได้บอกให้ไปเอ็กซเรย์ปอดทุกคนนะครับ แล้วก็การที่เราไปเอ็กซเรย์ปอดบ่อยๆ เกินไปเนี่ยมันยิ่งเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็ง อันที่ 2 คุณเคยสูบบุหรี่มาแล้ว เลิกมาแต่ยังไม่ถึง 15 ปี หรือว่าเพิ่งเลิกภายใน 15 ปี อันเนี้ยก็ไป screening ได้ไปตรวจคัดกรองได้นะ อันที่ 3 คุณสูบบุหรี่อยู่ตอนนี้อยู่เลย หรือคุณสูบกัญชา หรือคุณสูบอะไรก็แล้วแต่คุณสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับคุณไปตรวจคัดกรองได้ อันที่ 4 คุณอายุ 50ถึง80 คุณต้องไปตรวจคัดกรองมะเร็งปอดนะหัวใจของไลฟ์วันนี้คือ แล้วฉันจะทำยังไงในฐานะที่ฉันเป็นคนที่ยังแข็งแรงดีอยู่ อันแรกหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงคืออะไร ไม่สูบบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้า อย่าไปอยู่ในที่ที่มีธูปมีเทียน มีควัน มี incense ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการรับเชื้อที่จะทำให้เราเป็นติดเชื้อในปอด อย่างเช่นพวกวัณโรคหลีกเลี่ยงการสัมผัสเยื่อหินแก้วแอสเบสโตสอาร์เซนิกหรือว่าสารเคมีต่างๆ หลีกเลี่ยงให้หมดเลย อันที่2นะครับวิตามินดีล่าสุดเลย งานวิจัยชื่อว่า Vital Trial นะครับอันนี้นะครับถูกตีพิมพ์พฤศจิกายนที่ 18 2 ปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่าผลของวิตามินดีและการเกิดมะเร็งขั้น 3 ขั้น 4 เขาพบว่าระดับวิตามินดีที่สูงมี ความเชื่อมโยงกับการตายที่ลดลง และการบุกรุกการ metastasis ครับของมะเร็งเนี่ยลดลง ระดับวิตามินดีที่อยู่ในเกณฑ์ และอยู่ในประชากรกลุ่มคนที่ไม่อ้วนด้วย ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะอันนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าระดับวิตามินดีในกลุ่มคนที่ไม่อ้วนที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับคือ 40 50 60 เขาพบว่าการตายหรือการแพร่ของมะเร็งขั้น 3 ขั้น 4 มันลดลงนะครับลดลงไม่ใช่ว่ารักษาไม่ใช่ว่าป้องกัน หมายความว่าคนที่ไม่ได้อ้วนแล้ววิตามินดี3ต่ำพบว่ามะเร็งเนี่ยมันแพร่มันกระจายได้เร็วกว่า แล้วมันดุกว่า นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อนะผมไม่ได้บอกว่าวิตามินดีกินแล้วหายมะเร็งกินแล้วป้องกันมะเร็งไม่ใช่ แต่ระดับมันต่างหากแล้วระดับเท่าไหร่ดี ห้ามต่ำกว่า 30 แต่ 30 ไม่ได้ว่าดีนะ มันปกติถ้าจะให้ดีคือ 50-60 ซึ่งตัวผมเองผมทำยังไงนะครับผมกินอาหารธรรมชาติก่อนเลยหนึ่งกินสูตรนี้เลยอยากลดพุงอยากได้วิตามินดีอยากสู้มะเร็งกินเห็ดอันนี้คือเห็ดสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะถ้าเพื่อนๆเป็นมะเร็งแล้วรับ chemotherapy ฉายแสงอยู่ยังไม่ต้องกินเห็ดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณสุขภาพดีแข็งแรงดี อยากลดพุงอยากสู้มะเร็งกินเห็ดปรุงสุกนะครับออร์แกนิกกินปลาแซลมอนจากมหาสมุทรกินไข่แดงก็จะมีวิตามินดี หรือการกินอาหารเสริมก็มีบทบาทเยอะเลยทีเดียว ตัวผมเองผมกินวันเว้นวัน ผมกินวิตามินดี3กับ K2 นะครับผมกินวันเว้นวัน แล้วผมก็เจาะเลือดดูแค่ครั้งเดียวก็อยู่ที่ 55 แล้วตอนนี้ 55 ไม่เกิน 60กำลังสวยเลย เยอะไปก็ไม่ดี เกิน100ก็ไม่ดี น้อยไปก็กระดูกพรุนติดเชื้อง่ายภูมิคุ้มกันตกมะเร็งถามหา ดังนั้นเรื่องของชะลอวัยเรื่องของวิตามินดี ขอเกณฑ์กลางๆครับใครที่ไม่รู้เลยว่าต้องกินยังไงต้องเลือกยังไงนะครับหมอก็มีสูตรที่ผมเลือกนะครับเพื่อนๆจะขอลอกสูตรจะอ่านเป็นความรู้ หรือถ้าอยากกินนะครับก็ขอสอบถามกับน้องทีมงานได้นะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่า DK นะครับอันที่ 3 คือเลี่ยงอาหารที่จะกระตุ้นให้คุณเป็นมะเร็ง อาหาร junk food อาหารในร้านสะดวกซื้อ อาหารไมโครเวฟไส้กรอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำอัดลมเบเกอรี่สำเร็จรูป พวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งนะแต่อาจจะเป็นมะเร็งลำไส้นะครับกับมะเร็งทางเดินอาหารมากกว่ามะเร็งปอด ดังนั้น checklist มีอะไรบ้างอาหารที่ทำให้ก่อมะเร็ง อันที่ 1 ของทอดซ้ำนอกจากมะเร็งแล้ว หลอดเลือดหัวใจจะถามหาด้วยคอเลสเตอรอลอักเสบ อันที่ 2 คือปิ้งย่างนะครับ อันที่ 3 อาหารแปรรูปนะครับ อาหารลมควันไส้กรอก ลูกชิ้น แฮมโบโลน่านานๆกินที มันทำให้เราเป็นมะเร็งนะครับ อันที่ 4 คือน้ำตาลฟรุกโตส น้ำตาลฟรุกโตสที่มันอยู่ในอาหารสำเร็จรูปพวกที่มันอยู่ในน้ำอัดลม อยู่ในชานมไข่มุก เครื่องดื่มหวานๆทุกชนิดเลย 5 ครับ คือพวกอาหารไมโครเวฟทั้งหลาย เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูสิ ไมโครเวฟมันร้อนขนาดไหน แล้วไอ้เจ้าตัวพลาสติกมันคือสารเคมี แล้วก็ถ้าเราไปไมโครเวฟเขาเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูสิเรากินมันเข้าไปอีกเนี่ยเป็นอันนึงที่เสี่ยงทำให้คุณเป็นมะเร็ง อันนึงโซดานะครับน้ำโซดาบลูเบอร์รี่นะครับพวกเนี้ยมันมี high fructose corn syrup หมดเลย แล้วเพื่อนๆก็จะได้อาหารมะเร็งเข้าไป ได้อาหารไขมันพอกตับเข้าไป ไขมันพอกตับแรกๆไม่มีอาการตรวจก็ไม่เจอไม่มีสัญญาณอะไรเลย และถ้าเป็นไปนานๆไม่รักษาไม่ลดไม่ทำอะไรเกิดอะไรขึ้นครับมะเร็งตับ ดังนั้นน้ำตาลทำให้คุณไขมันพอกตับได้ กินอะไรให้ลดโอกาสเสี่ยงการเป็นมะเร็งผักใบ เขียวและผักใบม่วง ข้างหลังผมเนี่ยอันนี้นี่เห็นไหมผักใบเขียวและผักใบม่วงนี่ตะกร้าข้างหลังผมตรงนี้นะครับในนั้นคือสูตรอาหารต้านมะเร็ง แต่ที่เรื่องของผักใบเขียวผักใบสีม่วงเนี่ยต้องผ่านความร้อนด้วยนะครับเพื่อนๆอย่ากินดิบ โดยเฉพาะผักน้ำเนี่ยคุณก็จะเสี่ยงต่อการรับพวกพยาธิพวกอะไรพวกนี้เข้ามาด้วย ดังนั้นผักต้องผ่านความร้อนต้องปรุงให้สุก อันที่ 2 เลยคือกินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงสูงส้มเนาะก็มีวิตามินซีแต่ไม่ได้สูงนะ ต้องบอกงี้ก่อนส้มลูกหนึ่งเนี่ยวิตามินซีแค่ 60 มิลลิกรัมเอง อันที่ 2 ฝรั่งวิตามินซีสูงมากแล้วก็ราคาถูก 3 ครับมะขามป้อมหรือ amla มีวิตามินซีสูง 4 นะครับกีวีมีวิตามินซีสูงมากๆ กากใยก็สูงมากๆครับ 5 คือพริกหวานสีเหลือง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการกินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆมันอาจจะช่วยลดอักเสบในหลอดเลือดเราได้ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ากินแล้วเพื่อนๆจะไม่เป็นมะเร็งนะครับอาหารที่ผมบอกคือลดโอกาสการเกิดนะครับไม่ใช่ป้องกันนะแล้วมีคำถามเข้ามาเยอะมากถามโอ๊คว่าหมอโอ๊คแล้ววิตามินซีเนี่ยไม่ชอบกินผักผลไม้เลยไปกินวิตามินซีเป็นเม็ดๆเลยจะช่วยเรื่องมะเร็งไหมก็จะบอกว่ามันยังไม่ได้มีการศึกษาออกมายืนยันนะว่ามันจะช่วยป้องกัน แต่ถ้าจะกินจริงๆนะกินแบบโดสเล็กๆ กินถี่ๆหมอโอ๊คเองผมจะกินเป็นโดสเล็กๆนะครับสกัดมาจากพวก camu camu acerola cherry bioflavonoid แล้วก็ rosehip นะจะเป็นแหล่งที่ใกล้เคียงธรรมชาติ แล้วโดสต่ำ200 นิดๆผมก็จะกินวันละ 2-3 เม็ดแล้วระหว่างวันหมอก็จะกินกีวีกินฝรั่งใครอยากได้สูตรนะครับเรื่องของวิตามินซีนะที่ผมกินนะอยากจะลอกสูตร อยากจะกินเหมือนหมอโอ๊คก็พิมพ์ว่าวิตามินซีนะอันที่ 3 คือผักบางชนิดนะครับที่มีสารซัลโฟราเฟนหรือมีสารกลูตาไทโอนสูงๆที่ถ้าคุณอยากจะสู้กับมะเร็งคุณต้องกินผักพวกนี้ ผักพวกนี้คือเขาเรียกว่าผักที่อยู่ในตระกูล cruciferous คือผักตะปุ่มตะป่ำโดยเฉพาะพวกบรอกโคลี kale bok choy arugula หรือถ้าจะดีที่สุดเลยเนาะใครที่รู้ตัวว่าสูบบุหรี่ใครที่สูบบุหรี่จัดๆกลัวเป็นมะเร็งปอดลองปลูกบรอกโคลีงอกกินนะครับบรอกโคลี sprout เนี่ยมันมีสารสารหนึ่งเพื่อนๆครับชื่อว่าซัลโฟราเฟนซัลโฟราเฟนเป็นสารขับสารพิษที่ดีมากๆ เจอในบรอกโคลี sprout นะครับผักงอกตระกูล cruciferous ทั้งหลาย ยังมีอีกสารหนึ่งชื่อว่ากลูตาไทโอนพูดถึงในประโยชน์ของการต้านสารพิษในตับ super antioxidant in your liver นะครับแล้วจริงๆ แล้วตับเพื่อนๆเนี่ยสร้างกลูตาไทโอนได้เองอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครอ้วนมากดื่มเหล้าเยอะนะครับหรือเป็นไขมันพอกตับกลูตาไทโอนมันก็จะลดลงแก้ได้ 3 วิธี 1. กินผักที่มีกลูตาเยอะๆนะอาหารธรรมชาติสูตรโมคือรักษาด้วยธรรมชาติ 2. พวกผักบรอกโคลีงอก 3. พวกเป็นสารอาหารเสริมละ NAC หรือกลูตาไทโอนแต่ว่ากลูตาเนี่ยไม่ใช่กลูตาทั่วไปนะ ถ้าจะกินนะครับต้องเป็น liposomal form ครับ liposomal กลูตาไทโอนนะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่ากลูตานะครับสารอาหารที่จะช่วยในเรื่องของลดอักเสบแบบทางอ้อมไม่ใช่แบบโดยตรงกับมะเร็งภาวะอักเสบ inflammation กับ radical oxygen species 2 ตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ยีนเรากลายพันธุ์มะเร็งมันคือเซลล์ที่มันกลายพันธุ์เซลล์ที่มันมี proto oncogene มันถูกเปลี่ยนเป็น oncogene นะครับ proto oncogene คือยีนพื้นฐานทุกคนเราเนี่ยมันมียีนมะเร็งหมดชื่อว่า proto oncogene แค่ มันมีตัวกดครับชื่อว่า suppressor gene ส่วนไอ้เจ้า proto oncogene เมื่อไหร่ที่เขาไม่ถูก press และเมื่อไหร่ที่เขาถูกกระตุ้นครับจากปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายเนาะ proto oncogene เขาก็จะเปลี่ยนเป็น oncogene แล้ว oncogene นั่นคือมะเร็ง นี่คือกลไกหนึ่งนะครับของการเกิดมะเร็ง อาหารที่จะลดอักเสบได้ดีมากๆ ก็คือพวกโอเมก้า 3 เมลาโทนินเนี่ยหลายคนไม่รู้เนาะครับเมลาโทนินนี่เป็นสุดยอด antioxidant ในไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียคือโรงงานผลิตพลังงาน ถ้าคนเราเป็น iPhone ไมโตคอนเดรียเป็นแบตเตอรี่ คนเราก็เหมือนกัน เมื่อไหร่ที่คนเราไมโตคอนเดรียตายหรือไมโตคอนเดรียกลายพันธุ์อันนี้ก็มะเร็งนะครับ ดังนั้นเมลาโทนินสร้างได้เองจากต่อมใต้สมอง ซึ่งทุกคนจะได้การหลั่งเมลาโทนินอยู่แล้ว มาลดอักเสบระดับไมโตคอนเดรียมาสู้กับมะเร็งอยู่แล้ว ทุกคืนใครที่แบบ2-3ทุ่มแล้วง่วงนะครับนี่แหละเมลาโทนินกำลังออกฤทธิ์แต่เมลาโทนินไม่ใช่ยานอนหลับ และไม่ใช่อาหารเสริมแค่เรื่องของนอนหลับ อันนี้เป็นความรู้ใหม่มากๆนะว่าเมลาโทนินเนี่ยเขาลดอักเสบได้ในไมโตคอนเดรีย ซึ่งในไมโตคอนเดรียมีประมาณ 3 ตัวที่ลดอักเสบได้ อันแรกคือเมลาโทนินนะครับซึ่งต่อมไพเนียลเราหลั่งได้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่หลั่งแล้ว เพราะว่าเล่นมือถือก่อนนอน ดูทีวีก่อนนอน อันที่ 2 คือโคเอนไซม์ Q10 อันที่ 3 คือกลูตาไทโอนนะครับ3ตัวนี้ช่วยลดอักเสบได้ในระดับแบตเตอรี่ของเราเลยนะครับหมอโอ๊คแล้วอยากได้เมลาโทนินทำยังไงดีหนึ่งเลยคือนอนให้เป็นเวลาเข้านอนตื่นนอนให้เป็นเวลา ให้ความสำคัญกับการนอนนะครับหรืออีกอันหนึ่งคือถ้าคุณจะเล่นมือถือเล่นดูทีวีนะแว่นตาตัดแสงฟ้าเพื่อนๆครับแว่นตาตัดแสงสีฟ้าที่เพื่อนๆเห็นผมใส่เนี่ยเพราะว่าผมมีไฟไลฟ์ยิงสาดเข้าหมกเนี่ยถ้าผมไม่ใส่ผมนอนไม่หลับแล้วผมจะปวดหัวอีกวันหนึ่งแล้วผมจะไม่มีแรงทำอะไรเลยหรือถ้าใครอยากได้แว่นแบบนี้เลยของโอ๊คเลยนะครับใส่ทับแว่นสายตาได้แบบนี้เลย แล้วแว่นตาเนี้ยจะช่วยทำให้เพื่อนๆนอนหลับได้ลึกขึ้นด้วย เพราะมันจะกรองแสงสีฟ้าออกไปทำให้ต่อมไพเนียลของเรานะก็จะหลั่งเมลาโทนินตอนที่มันควรจะหลั่งดังนั้นใครที่รู้ตัวว่านอนหลับยากนอนไม่ดีนอนหลับไม่ลึกตื่นมาไม่สดชื่น หลังพระอาทิตย์ตกปิดแสงสีฟ้าในมือถือในแท็บเล็ตแล้วถ้าเกิดทำไม่ได้ก็หาแว่นตา หรือเอาแว่นตาของโอ๊คมาใส่หลังพระอาทิตย์ตกเท่านั้น ดังนั้นขอดูสูตรแว่นตา blue light blocking glasses อาจจะทำให้เพื่อนหลับได้ดีขึ้น พิมพ์ว่าแว่นตา แล้วเมลาโทนินกินได้จากอาหารธรรมชาติไหนบ้าง อันที่ 1 คือถั่วพิสตาชิโอมีเมลาโทนิน แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็มี ถ้าเกิดจะกินเป็นอาหารเสริมนะครับ ผมแนะนำว่าให้กินโดสต่ำๆ เช่น 1-5 มิลลิกรัม เมลาโทนินที่ผมกินมันมีสารสกัดอย่างอื่นที่ช่วยนอน ผมจะตัดเป็น 4 ส่วน แล้วผมจะกินแค่เสี้ยวเดียว ดังนั้นใครที่จะกินเมลาโทนินเพื่อนอนหลับ ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ยานอนหลับ แต่มันแค่ปรับนาฬิกาชีวิต มีการศึกษาแล้วเนาะว่าทำงานกะดึกพบอุบัติการณ์การเกิดมะเร็ง สูงมากกว่าคนที่ไม่ทำงานกะดึก ดังนั้นนอนให้ดี แล้วก็ถ้าจะเสริมเมลาโทนินก็ขอดูสูตรของโอ๊คได้นะครับนะเพื่อนๆพิมพ์ว่าเมลา ตัวที่ลดอักเสบได้อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของโคเอนไซม์ Q10 แต่ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีงานวิจัยอะไรมาบอกว่ากินแล้วจะไม่เป็นมะเร็งปอดนะไม่มี แต่อันนี้ผมพูดแบบทางอ้อมก็คืออะไร ที่ช่วยลดอักเสบ มันก็อาจจะช่วยลดโอกาสเกิดยีนที่กลายพันธุ์ได้ เพราะยีนที่กลายพันธุ์มันมาจากอะไร มันมาจากภาวะอักเสบ มันมาจากอนุมูลอิสระ มันมาจากความเครียด เครียดก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระทำให้เกิดภาวะอักเสบ รวมถึงคนที่เป็นไขมันในเลือดสูง คนที่กินยาลดไขมัน คุณยิ่งต้องเสริมโคเอนไซม์ Q10 เพราะคุณจะมีผลข้างเคียง คุณจะปวดน่อง คุณจะสมองล้า อันนี้คุณอาจจะต้องกินโคเอนไซม์ Q10 เสริมเพิ่มนะวันละ 100-200 มิลลิกรัมตอนเช้าหรือตอนกลางวันก็ได้ ขอดูสูตรพิมพ์ว่าหัวใจนะครับ มีอะไรอีกบ้างที่จะช่วยในเรื่องของมะเร็งชาเขียว งานวิจัยนี้นะครับถูกตีพิมพ์ในวารสาร Nutrient นะครับมีชื่อว่า EGCG is the most effective cancer chemopreventive polyphenol in green tea แปลเป็นไทยเขาก็บอกว่า EGCG คือสาร polyphenol ที่มีฤทธิ์การสู้กับมะเร็งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในชาเขียว ดังนั้นเอาแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องเสียเงินเยอะดื่มชาเขียวบริสุทธิ์ แต่ไม่ใช่ชาเขียวสำเร็จรูป ไม่ใช่ชาเขียวที่หวานมีครีมมีนม เป็นชาเขียวผงแบบขมๆเข้มๆเขียวๆเลย อันเนี้ยเขาบอกว่ามันมีบทบาทในการยับยั้งเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ครับในหลอดแก้ว แต่ในเรื่องของระบบเผาผลาญเนาะเรื่องของน้ำตาลในเลือดเนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลยเรื่องของชาเขียวนะครับแต่ย้ำว่าต้องเป็นชาเขียวที่ไม่แปรรูปก็คือไม่เป็น 3 in 1 ซึ่งส่วนตัวเองนะครับหมอกินยังไงนะครับผมก็จะกินชาเขียวแบบผงโรยใส่ แล้วผมก็จะกินชาเขียวสกัดตัวหนึ่งที่เป็นตัว EGCG เองเลย ซึ่งมีเยอะมากที่สุดในชาเขียวมัทฉะ ผมจะกินวันละ 1 เม็ดนะครับก่อนออกกำลังกายตอนเช้า ใครบอกว่าดื่มชาเขียวไม่ได้sensitive ดื่มแล้วใจสั่นผมแนะนำว่าถ้าใครเป็นนะ ลองหาสารสกัดแบบหมอโอ๊คนะครับเป็น EGCG extract ถ้าอยากกินเหมือนหมอโอ๊คเลย ก็ยินดีนะครับขอดูสูตรของผมได้นะครับพิมพ์ว่าชาเขียวน่าจะครบแล้วผมทวนให้ใหม่เนาะเรื่องของสารอาหารสู้มะเร็งนะครับคือ 1 เลยหลีกเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปทุกชนิด พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเบเกอรี่ พวกเนยเทียม พวกน้ำมันพืชแปลงรูป พวกไส้กรอกแฮมโบโลนาสแปมลูกชิ้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไป หรือกินให้ได้น้อยที่สุด แล้วสิ่งที่ต้องกินคืออะไรครับ อาหารพืชผักเด่นแบบนี้ที่ผมสอนไว้ใน IF Master Class นะครับแล้วก็คอร์สแข็งแรงไร้พุงอยู่เกิน 100 ปีนะครับก็คือกินตามนี้ อันที่ 3 คือกินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆ อันที่ 4 คือกินเห็ดขาวนะเห็ดขาวหรือกินวิตามินดีให้อยู่ในเกณฑ์นะให้อยู่ในเกณฑ์ไม่ได้ต้องกินไปแบบตลอดทุกวัน แต่ช่วงแรก ๆ เรากินไปตลอดทุกวันได้ จนมันจะอยู่ในเกณฑ์ 40-60 นาโนกรัม per ml ผมย้ำว่าต้องมีวิตามิน K2 คู่กันของโมกจะมี 3 และ 2 เม็ดเล็ก ๆ กลืนง่าย แล้วก็กินพร้อมอาหารเช้าจบเลย วิตามิน D3 K2 พิมพ์ว่า DK นะครับ วิตามิน C กินจากแหล่งธรรมชาติก่อน แล้วถ้าเราขาดเราเหลืออะไร เราค่อยไปหาเสริมเมลาโทนินก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องของกลูตาไทโอนก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ถึงโคเอนไซม์ Q10 นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆขอดูสูตรนะ พิมพ์ชื่อมันเลยนะครับ สรุปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเป็นมะเร็งปอด โดยที่ไม่สูบบุหรี่ ตายก่อนวัยนะครับ ห้ามทำสิ่งเหล่านี้นะครับ อันแรกสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า อันที่ 2 จะเป็นสูบสารเสพติดอย่างอื่น สูบกัญชา หรือว่าฝิ่นอะไรพวกนี้อะไรที่เป็นการเผาไหม้แล้วเราสูดเข้าไป เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอด อันที่ 3 ควันธูปเทียนนะครับ ควันธูปควันเทียนท่อรถ อย่าไปยืนอยู่หลังรถเมล์อย่าไปยืนริมถนนนานๆ เราเลี่ยงไม่ได้ ริมถนนก็ควรที่จะใส่แมส ถ้าใจดีเป็น N95 ไปเลย อันที่ 4 อย่าทำคืออยู่ใกล้โรงงาน หรือทำงานในโรงงาน ถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งปอดทำงานในโรงงานที่มีเยื่อหินแก้ว มีแอสเบสโตส มีอาร์เซนิก มีสารหนู ถ้าหางานใหม่ได้ก็หางานใหม่ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใส่แมสป้องกันตัวเอง อันที่ 5 คือถ้าเราเป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นวัณโรค ถุงลมโป่งพอง พวกนี้คุณก็จะเสี่ยงต่อมะเร็งมากกว่าคนอื่นเขา ดังนั้นเราห้ามไม่เป็นโรคไม่ได้ แล้วเราทำยังไง เราก็ต้องตรวจสุขภาพประจำปีครับ ทุกปีหรือ 6 เดือนครั้งหมอก็จะเจาะเลือดตัวเองทุกๆ 3-6 เดือน เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยตรวจสุขภาพเลย ไม่ได้ตรวจอะไรเลยนะ อยากจะเข้ามาตรวจ อยากจะเข้ามาคุยเข้ามาตรวจกับหมอโอ๊คนะครับ ก็พิมพ์ว่านัดตรวจ อันที่ 6 ห้ามไม่ได้เหมือนกันคือกรรมพันธุ์นะครับ ล่าสุดงานวิจัยก็พบว่ามีการกลายพันธุ์ของยีน KRAS กับ EGFR เนี่ย คนที่มีการกลายพันธุ์ของ 2 ยีนนี้ ตามงานศึกษาเขาบอกว่าพบครึ่งต่อครึ่งเลยนะของประชากร ไอ้เจ้า PM 2.5 เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดมะเร็งปอดเร็วมากในอายุเด็กๆ ซึ่งปกติแล้วอายุ 28 มันไม่ควรจะเจอมะเร็งปอด รวมถึงอย่ากินอาหารแปรรูป หรือกินให้ได้น้อยที่สุด อย่ากินของทอดซ้ำ ถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งปอดแบบที่คุณไม่ได้สูบบุหรี่นะ ไม่อยากตายก่อนวัยนะครับ ก็เฝ้าระวังเลยนะครับ อาการที่คุณรู้ว่าคุณอาจจะเป็นมะเร็งคือ 1 ไอนานเกิน 1 เดือนไม่ทราบสาเหตุนะครับ 2 น้ำหนักลดมากกว่า 5% ใน 3 เดือนหรือ 10% ใน 6 เดือนนะครับ 3 เบื่ออาหาร 4 ต่อมน้ำเหลืองโตมีก้อนแปลกๆ ใครอยากเรียนลดไขมันนะครับ ลดพุงสร้างร่อง 11 แบบไม่ต้องโยโย่ถาวรนะครับ ผมกำลังจะสอนคอร์ส1เดือนธันวาคมข้างหน้านี้ ชื่อว่า Six Pack Doctor Online Master Class เป็นคอร์สที่จะสอนแบบเยอะมากนะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคต่างๆ แบบไม่ใช้ยา เน้นไปที่โรคอ้วน การลดไขมัน การลดน้ำหนัก การลดพุง ลดยังไงให้คุณไม่ต้องลองผิดลองถูก แล้วลดยังไงให้คุณหายจากโรคเบาหวานความดันไขมันโรคอ้วนกรดไหลย้อนไขมันพอกตับได้ไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิต รวมถึงคอร์สนี้ผมจะเน้นเรื่องการสร้างร่อง 11 ด้วย ใครที่ไม่อยากแค่ลดน้ำหนักนะ แต่อยากลดน้ำหนักแล้วแข็งแรงขึ้น อยากลดน้ำหนักแล้วพุงหายแล้วยาลดลงด้วย ลึ ลึกๆเลยเรื่องของชะลอวัย เรื่องของวิถีชีวิตชะลอวัย ผมจะรวมให้นั้นหมดเลย รวมถึงถ้าใครลงเดือนนี้ก่อนเดือนหน้านะครับ เป็น pre-order นะครับ เพื่อนๆจะได้ลงเรียนใน IF Master Class ด้วยนะครับ นักเรียนหลายร้อยท่านได้ผลลัพธ์กันแบบล้นๆเลยนะครับ ขอราคาพิเศษได้นะครับนะ พิมพ์ว่าสนใจ IF วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนแข็งแรงไร้พุงอายุยืนอยู่เกิน 100 ปี ช่วยหมอโอ๊คยกระดับสุขภาพคนไทยทั่วโลกแบบนี้ตลอดไป